เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม โรบอท ครับ ใน map Anime Vanguards นะครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ให้แชทนะครับสอนผม AFK ด้วย Tinytask ด้วยความที่ผมไม่เคยใช้ Tinytask เลยสำหรับใครนะครับที่ติดตามผมนะครับน่าจะรู้นะครับว่าผมใช้ LD Player มากกว่านะครับแต่ตอนนี้นะครับผมไม่รู้นะครับว่า AFK แบบไหนโดนแบนไม่โดนแบนนะครับแต่มีคนบอกว่า AFK ด้วย Tinytask นั้นไม่โดนแบนนะครับซึ่งในวิดีโอนี้ผมได้ทำการให้แชทนะครับสอนผม AFK เริ่มตั้งแต่บอกจุดการวางนะครับวาง wave ไหนอัพเงินช่วงไหนนะครับในวิดีโอนี้แล้วจริงๆผมไม่ได้มาสอนทุกคน AFK นะครับแต่ว่ามาให้ทุกคนดูนะครับว่าการ AFK ของผมนั้นทำยังไงนะครับแต่ก็มีสิ่งที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยนะครับตั้งแต่เกมเปิดมานะครับผมไม่เคยใช้ AFK Tinytask เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยเล่นด้วยมือนะครับทั้งหมด 200 กว่ารอบนะครับเดี๋ยวทุกคนนะครับจะสังเกตเห็นจำนวนรอบที่ผมเล่นนะครับในวิดีโอนี้ก็ใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับรบกวนนะครับกดไลค์คนละหนึ่งทีครับแล้วไปดูครับว่าวิดีโอนี้ผมเจอกับอะไรครับ มีคนบอกใช้ Tinytask ได้ผมไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า เนี่ยแชท
Another video on my channel. In today's video, I'm going to be showing you guys a new best way to farm Igris in Anime Vanguard. So once you're right in the middle, you guys should have a good look around the map, and if your map looks exactly like this, it needs to be perfect.
ผมทำได้ ไหมอ่ะแชท ทีมมันทรง ชา บีต้า
You guys have done it right. So you guys need to be in the same position as me so you guys can see each and every statue. So we've got 1, 2, 3,
The fuck
4, 5, 6, 7, 8, 9.
น้อย รอจบตาแล้วกดอีกรอบอ่ะ
Alright guys, so as soon as this screen pops up, you guys will have to pull up your macro here.
ผมต้องฟาร์มเงินด้วยเหรอวะ
Let's wait for our money to come in for this wave. There we go.
ผมไม่ฟาร์มได้ไหมอ่ะ
And we're going to get another Speedwagon and place it in
อ๋อไม่ ได้ นี่หว่า ต้องมีตังค์ตีนั่น
front. So the first
แนะนำทรงเก็บมอนแล้วชา
more units.
damage ดีกว่า ครับ
There we go. Should be dying now.
เพราะพอบอตันแล้ว บางทีทำให้เวลา จบไม่ตรงกัน
If you guys don't have enough, there we go. Now we can spam press X to claim our reward. And as you guys can see, we have our rewards, and just press F8 again, and your recording is saved. And to replay your macro, just
โอ้ยมันคลีนมากเลยว่ะ เหมือนแค่ตาเดียวครับที่เหลือก็รอดูว่าได้ไหมจริงเหรอ ถ้าตั้งถูกไหลยาวๆคือผมคิดว่าผมน่าจะตั้งได้เว้ยแต่ว่าผมกำลังสับสนอยู่ว่าผมจะ ทรงผมเนี่ยยังไงบัฟ 0.1 ไหวอยู่ผมคิดว่าผมน่าจะไหวเว้ย คือผมมีไอ้นี่อีกตัวหนึ่งด้วย ผมว่าเคลียร์มอนไม่ทันถ้าใช้แค่ทรงคือผมไม่ใช้แค่ทรงผมใช้ชาไฮอินด้วยแล้วก็เดี๋ยวเบจิต้าหน่อยเบจิต้าผมเวลตันละเดี๋ยวจบรอบนี้เดี๋ยวไปรีนิสัยให้เบจิต้าให้เป็น speed แล้วเบจิต้าตีรูปปั้นดีครับ buff damage 100 ต่อตัวที่ตีเดียวใช่ใช่ใช่ผมนั่นแหละผมถึงจะเอาเบจิต้ามาเพราะว่าเบจิต้ามี passive ตีบอสเนี่ยปีสั่นจอยังไงครับมาที่ตั้งค่าครับตั้งค่าแล้วก็ disable camera check ที่ผมไม่ใช้ว่าผมเก็บมานั่งเซตเนี่ยแหละเพราะว่ากว่าจะเซตแต่รอบเสร็จแม่งลำบากลำบากก็ถ้ามันได้จริงเดี๋ยวผมไปสุ่มนิสัยให้เบจิต้าก่อนแล้วเดี๋ยว มาลอง อยากได้ตีไวให้เบจิต้าเลยอ่ะผมไม่เอานิสัยอะไรแปลกๆให้ เดี๋ยวผมสุ่มไอ้เบจิต้าผมแป๊บหนึ่งตีไวอะไรก็ได้ ระยะเหรออ๋อเดี๋ยวลองดูเอาอะไรก็ได้ เพราะว่าไอ้เบจิต้าที่ผมทำคลิปไปอ่ะ buff มันสะทุน อันนี้นะเพราะว่าแค่นี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ยแต่ชาผมว่าผมน่าจะเล่นได้ปะอันนั้นระยะก็เอา buff ระยะครับจะได้ buff ระยะไม่ต้องเอาตีไวไม่อีโวก็ตึงครับเดี๋ยวเอาอีโวไม่เอาอีโวไปนั่นแหละตอนแรกว่าจะเอาตีไวแต่ว่า ตัวเลขตีไวมันตอนนี้มันตีไวโอเคแล้วอ่ะ 6.3 ถ้าตีไวมันจะเท่าไหร่เอ้ยไม่ใช่นี่5 วิ ไม่ค่อยต่างวะชาพี่ตึงเกินผมว่าชาไหวปะ ชาทรงตัวไหนอีโวก่อนดีครับชาครับ แย่สุดตาละ5 นาที 30แชทแล้วดาวน์โหลดไหนวะเนี่ยขี่ไม่ยังไงครับกดปุ่ม V ครับปุ่ม V โอเค เดี๋ยวนะโปรแกรมมันเป็นแบบนี้เลยเหรอปะมันเป็น .exe อย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่ไวรัสใช่ไหมเนี่ยโอ้ยนี่อย่างนี้เลยเหรอ โอเคผมว่าเมื่อกี้เท่าที่ผมมองผมว่ามันก็เหมือนกับการเล่นปกติอะไรใช่ปะล่ะแต่ว่าเรา record ใช่ไหมแชทมันก็เหมือนเราเล่นปกติแต่ว่า record ความเร็ว1อันนี้เป็น record เป็น F8 record เป็น F8 playback hotkey คือ Control Shift Alternate P แต่ F12 ดีกว่า F12 มีปุ่มอะไรวะ Always top เหรอ Always top Always on top ปะอย่างเงี้ยเหรอ แต่ทีมนี่คือ มันถ่ายจอนะ F12 อะนะ จริงปะเนี่ย skin ก็ไม่ดูดีนะแต่พอเปิดคอมไอทีแม่งแบบภาพแม่งมีเป็น10 Control Shift Alternate P ใช่ไหม อ่ะสิ่งที่ผมต้องทำก็คือเราจะขึ้นมาข้างบนก่อนใช่ไหมกด continue play ด้วยนะครับ จะวนลูปให้ เนี่ยเหรอ F8 เป็น record ใช่ไหม F8 เป็น record เอ้ยแชทแล้วมันจะบันทึกไฟล์ไว้ไหมบันทึกไฟล์ปะบันทึกใช่ไหมบันทึกใช่เหรอ บันทึกใช่ไหม อย่างนี้เหรอ นี่พอปะ พอไหม บันทึกหลังอัดเสร็จก็กด save ครับ มาจริงๆผมสามารถดู YouTube ได้นะแต่ว่า ผมอยากให้ทุกคนช่วยทำว่ะจริงๆผมไปนั่งทำหลังไมค์เอาก็ได้จริงๆ อันนี้คือทำอะไรรอมันชนใช่ไหม อย่างงี้ปะอันนี้โอเคปะ หรือขยับไปนิดนึง มาทำพร้อมกันพี่เนี่ยผมทำพร้อมกับทุกคนเนี่ยอ่านคร่าวๆนะครับ1 wave 1 2 3วางเงิน3ตัว wave 4 5วางทรง1ตัวชา1ตัว wave 6ถึง10อัพเงินถอยให้เห็นฐานครับต้องเงยหน้าหรือเดิน นี่นะโอเคปะอันนี้โอเคไหมผมจะได้ไม่กดเดินผมต้องเริ่มโดยการกด F ปะ F8 ใช่ไหม F8 แล้วก็ Shift Control Shift Alternate แล้วก็ปุ่มอะไรวะอ๋อ P โอเค P คือ playback โอเค P เห็นฐานทุกตัวโอเคแล้วครับถามจริงคุณซีไม่เคยใช้ ไม่เคยครับ ผมไม่เคยใช้ Tinytask เนี่ยผมครั้งแรกเลย ปกติอะถ้า All Star ผมอะผม AFK โดยใช้อีมูตลอดเลย ผมไม่เคยใช้ Tinytask เลย งงมากเลยว่ามันอะไร แต่ผมยังงงเลยว่าโปรแกรมมันเป็นแบบว่ากดแล้ว run เลยแบบไม่ต้อง install เลยนึกว่าเป็นแบบโปรไฟล์อะไรเงี้ยแต่จริงๆผมก็อยากเปิดแหละแต่ว่าผมเซตไม่เป็นแบบเล่นมือตลอดเลยครับไม่เคยเลย อันนี้น่าจะครั้งแรก อ่ะ อันนี้น่าจะไอ้นี่แหละ น่าจะใกล้ชนแหละ วางคร่าวๆนะครับ1 2 3วางเว็บคือมันก็เหมือนผมเล่นปกติป่าวะ หรือมันไม่เหมือนใช้แล้วเปิดโลกเหรอเหมือนครับก๊อปทุกอย่างเลย แต่ผมต้องกดคือผมกด hotkey ได้ไหมอ่ะผมไม่มานั่งกดแบบไม่แนะนำให้กดย้ำๆเวลาวางตัวครับมันจะมั่วมันจะหลอนแต่จะยากตรงวางรูปปั้น เหรอวางรูปปั้นว่ายากเหรอเอามาครับกดยังไงนะF8 ใช่ไหม Record F8 ต้องรอแป๊บหนึ่งวะแต่กดย้ำๆอัพทำได้เหมือนครับแต่วางเป็นขั้นเป็นตอน มา เมื่อกี้มีคนแนะนำมาอยู่อ่ะแป๊บนึงนะผมต้องก๊อปไปก่อนเล่นปกติให้ผ่านได้เลยพี่ มา อย่าไปซีใช่ไหมลองทำไม่ได้ก็ทำใหม่แค่นั้นเอง เอาผมจะกดอัดนะ สัก10 วิก็ได้อะ แต่ห้ามขยับจอที่ผมไม่แตะเลยผมไม่แตะเลยเอาผมไม่แตะเลยอะ ไหวชิวพี่พยายามอยู่ครับใจเย็น ร้อนหลังแล้วนะโอ้แต่มันจะหล่อนตรงกดตัวแน่เลยว่าผมต้องกดเลขอะได้ไหมมัน macro เลขป่ะหรือว่ามัน macro แค่กดเมาส์วะอย่ารีบนะเดี๋ยวมันโอเคเอาได้ macro คีย์บอร์ดด้วยครับอ๋อโอเคผมจะได้กดคีย์บอร์ดไม่ใช่อะไร ชิบหายแล้วผมไปกดย้ำๆเมื่อกี้แชท <laughs> พังแล้วรอบเนี้ยเอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะ
A few moments later.
เอารอบนี้น่าจะได้ลืมปิดสั่นหรือเปล่าถ้าขยับแล้วมุมกล้องเปลี่ยนจริงใช่อันนั้นผมเข้าใจอยู่ผมพอเข้าใจการทำงานของมันอยู่โอเคเอามา เราจะกด replay นะครับเราจะกด record นะครับแล้วรอ10 วิ โอเค ทำไมกูต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยนะ <laughs> ค่อยๆกดนะสิใจเย็นๆใจเย็นๆ ผมวางอย่างนี้เลยแล้วกันนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะปกติผมว่าผมเล่นผมก็เล่นอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ต้องมีเงินนะเนาะ มอสหลุดเดอร์ระวัง ผมพยายามละอ่ะตอนนี้ผมว่าผมเดี๋ยวผมจะไปอัพซงจินวู สัก3ขั้น ลำดับตัววางใน manage มันจะเหมือนเดิมไหมพี่เฮ้ยไม่ถ้าไม่ได้ก็ลองใหม่ดิ ผมว่าตัวตีรูปปั้นพี่ไม่พอนะ เอาจริงเหรอ มันต้องใช้กี่ตัว ไม่ได้ก็มือยาวๆครับ พอวะ ต้องใช้8ตัวไปกีต้าวันนี้กี่ตัว ผมวางยังไงนะ ตรงนี้เหรอ ใช่ไหมใช่ ตรงนี้ป่ะ ใช่ ตรงนี้ป่ะใช่ ตรงนี้ป่ะใช่ <laughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไปลองดูก่อน แล้วไงแชทตอนนี้ อันนี้คือได้หรือยังหรือยังไม่ได้วะ <laughs> หรือว่าต้องวางสูงกว่านี้ เฮ้ยเป็นไง ยังไงแชทยังไงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล กดหยุดยังไงวะ Record เหรอหรือ save save หรือ record กดตรงรับตัวพี่กดหยุดอัดก่อนรี F8 อันนี้คือเสร็จปะอันนี้คือเสร็จไหมไอ้แชทมั่วจัดsave ก่อนเหรอ ลอง AV โอ้โหชื่อ แล้วไงอ่ะ replay เป็น F8 ใช่ไหม record เป็น print screen แล้วกัน F8 ไม่ต้อง save ก็ได้ยังไงกด play เลยเหรอ <laughs> มันจะได้ไหมเนี่ย ลองดู เอา shit
ฟาร์มมือบ้านเฮากันเถอะ
โอ้ฝ่ามือก็ผมก็ฝ่ามือนี่ไงไอ้ซีมึง stream ไปนะ ตัวกูอีกคนหนึ่งฟาร์มตัวไปนะเพื่อน แอปดีอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าได้หรือเปล่า อ๋อไม่ต้อง save ก็ได้เพราะถ้าเกิดเราอันนี้ก็ต้องมาหยุดใหม่หรอมันเหมือนเล่นปกติเลยอ่ะจริงนะเนี่ยอันนี้จริงๆนะเนี่ย เหมือนผมเล่นแบบ replay ปกติคือโดยปกติแล้วอ่ะเวลาผมก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้ที่ผมฟาร์มอ่ะผมก็เล่นแบบ pattern เดิมๆประมาณนี้เลยนะ ผมกลัวพี่เสียเวลาตรงรับตัวนานเกินเพราะกดหยุดอ๋อเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูเล่นปกติแค่ไม่วางมั่วมันก็เป็นแบบ pattern นั่นแหละเนาะแต่จริงๆผมคิดว่าทำสัก2รอบก็น่าจะนี่แหละเพราะว่าเราอาจจะต้องแบบเร็วกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยลองดูว่าหน้าต่างอัพจะตรงไหมตอนผมวางโซนยูอะยังไง damage ตัวแรกก็น่าจะขึ้น เอาเฮ้ยนิ่งทำไมอะ เฮ้ยตรงป่ะแชทตรงป่ะวะใช่เหมือนไม่ตรงเลย โค้ดได้เลยครับ10 reroll ครับ10 reroll เพชร1,000แล้วก็ลุงอันหนึ่ง ตอนหยุดอันกด hotkey นะครับ ได้ครับ รอไปเรื่อยๆเผื่อได้เซตใหม่ ลองดูลองดู แต่เหมือนได้ปะ แชท พี่ตั้งรูปแล้วใช่ไหมโอเค ได้ชื่ออะไรหน้าคลิปแล้วครับรหัสใหม่เพราะโดนแบน <laughs> ไม่เคยลองกันลองให้ดูให้ลองให้รู้ ได้ปะอันนี้ได้นี่ใช่ไหม ตรงนี้แหละ <laughs> เอาละมึง เอาละครับ เอาละครับ เอาละครับแชท กูบอกเลยนะถ้าสมมุติว่าอิงกิตออกตรงนี้นะ macro ผมว่าใช้ไม่ได้เพราะผมไม่ได้กดรัวๆ ไอ้ เนี่ยกูถามจริงเหอะ
<laughs> มาโคช่วยคุณได้ถ้าคุณ
กูถามจริงเหอะแล้วคือไงอ่ะแล้วคือกูไม่ได้กดเรากด
ยังหาไม่ได้
replay ไม่ได้ด้วยยังไงวะอันนี้คือยังไงอ่ะ ไอ อะไรวะเนี่ย ดูดิดูดิดู replay ดิ ไอ้กูทำทำไมวะอ๋อขอบคุณสำหรับคอนเทนต์ไอ้ห่า เออผมโหลดโปรแกรมมาทำไมวะ พี่คลิกน้อยไปใช่จริง อะไรวะ โอ้ ยินดีด้วยครับแบบนี้ต้องกดรีอะไร กดรีดิ รออะไร ไม่รอแล้ว <laughs> ไม่รอแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอ่ะโอ้โห โมนาดต้องเข้าแล้วพอครับได้คอนเทนต์เลยนั่งตั้ง macro เอออีไม่มาไม่มาไม่มา จริงๆจะเก็บไว้ตัวหน้านะแต่ว่าโลทิ้งไปเลยแล้วกันถ้ารีได้ลุงขำเลยนะผมขอแค่ลุงอะไรก็ได้ผมไม่เอาเยอะไม่ต้องโมนาดก็ได้ขอเป็นโซล่าก็ได้เพราะผมอยากมีตัวที่ต้องอัพตังต้องใช้ตังอัพหน่อย ไม่ใช่อันนี้ดิ โอเคโซล่าก็ได้โอเคเบสโอเคแค่นี้ผมพอละมาไวไปไวหรือเปล่าไม่รู้ สักทีนะมึงอะยากเหลือเกิน มาแล้ว ไม่ใช่นี้ yeah boy <laughs> Oh my god ไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้อะไรแบบนี้จริงๆด้วยฝ่ามือไม่ออกทีนี้ทากได้รอบเซต <laughs> เออจริงจริงอันนี้จริงไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย พี่ฉาผมลงไป500แล้วพี่งง โอ้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอเคครับผมทุกคนครับนั่นก็คือคอนเทนต์ทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับก็แน่นอนครับว่าวิดีโอนี้ผมไม่ได้มาสอนทุกคน AFK หรือว่าใช้ตัวของ Tinytask นะครับเอาเป็นว่าใครที่อยากจะไปทำเนี่ยก็สามารถหาดูได้จากใน Google หรือว่า YouTube นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะ AFK จริงๆอ่ะ Tinytask ก็เป็นทางออกที่ดีมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็น Official บอกมานะครับว่ามันไม่โดนแบนแน่นอนถ้าเกิดคุณใช้ Tinytask นะครับในวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub กันด้วยนะครับในวิดีโอถัดไปจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมที่จะติดตามรับชมกันด้วยนะครับในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับขอให้ทุกคนโชคดีกับ Anime Vanguards เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ